กิเลสจะเกิดแต่จากส่วนที่มันเกินทั้งนั้นความโลภ มันก็เกิดจากความต้องการที่มันเกิน ความโกรธมันก็เกิดจากการที่ไม่ได้ส่วนที่เกิน โมหะความโง่มันก็โง่ในเรื่องของการมีส่วนเกินลุ่มหลงในสิ่งที่เป็นส่วนเกิน ว่าเป็นส่วนที่ควรจะมี จึงเห็นได้ว่าโลภะโทสะโมหะทั้งสามนี้มันตั้งอยู่บนส่วนเกิน อย่ามีส่วนเกิน กิเลสทั้งสามนี้ ก็จะเหี่ยวแห้งตายไป เข้าใจหรือไม่เข้าใจลองไปสังเกตดูใหม่ ว่าอย่าไปแตะต้องส่วนเกิน แล้วกิเลสทั้งสามนี้ ก็จะ หกเขมรตายไป ไม่ตั้งอยู่ได้ การถือศีลอุโบสถไม่แตะต้องส่วนเกินก็มีความหมายมาก สำหรับการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดกิเลส ซึ่งอาตมาเรียกว่าป้องกันความเป็นทาสของวัตถุนิยม ถ้าทุกคนในโลกพากันถือศีลอุโบสถ ไปทั้งโลกโลกนี้ก็จะเปลี่ยนสภาพ เป็นการตั้งอยู่ในศาสนาของพระศรีอาน มีแต่ความสงบสุขอย่างยิ่ง มีแต่ความพอเหมาะพอดีในการที่จะดำรงชีวิตอยู่ คือเป็นอยู่กันอย่างถูกต้องพอดีมีความสงบสุข ไม่มีใครที่เป็นทาสของวัตถุนิยมแล้วประพฤติ ผิด ชั่วร้ายทุศีล เบียดเบียนผู้อื่น เป็นอาชญากรรมที่อย่างที่กำลังระบาดอยู่ใน โลกนี้ แม้ในประเทศไทยเรา ที่เรียกว่าเป็นพุทธบริษัทมันก็ยังมีอาชญากรรม อย่างน่าละอายขายหน้า ช่วงที่อ่านได้จากหนังสือพิมพ์ เรื่องที่เกิดขึ้นที่พิษณุโลกนั้นเป็นเรื่องเลวร้ายมาก ทำลายชื่อเสียงของพุทธบริษัทสิ้นเชิง แม้แต่เรื่องที่เกิดอยู่เป็นประจำวัน ในเมืองหลวงมันก็เป็นเรื่องทำลายชื่อเสียงของพุทธบริษัท ไม่มีเหลือ ว่าในเมืองพุทธบริษัทนี้มีการข่มขืนมีการข่มขืนแล้วฆ่ามีการฆ่าก่อนข่มขืน มันเป็นไปได้ถึงอย่างนี้เพราะอะไร เพราะการตกไปเป็นทาสของวัตถุนิยมมากเกินไป คนอันธพาลเหล่านั้น จึงประกอบอาชญากรรมชนิดนั้น ถ้าอย่าตกเป็นทาสของเนื้อหนังหรือวัตถุนิยมแล้ว อาชญากรรมที่เลวทรามเหล่านั้นก็ไม่อาจจะเกิดขึ้น ในแผ่นดินที่เรียกกันว่าเป็นเมืองพุทธ คือประเทศไทยเรา ถ้ามองเห็นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าหวาดเสียว แล้วก็ช่วยร่วมมือกันเถิด ในการที่จะป้องกัน ไม่ให้เพื่อน ของเรา ตกไปเป็นทาสของวัตถุนิยม ช่วยกันป้องกันไม่ให้เพื่อนเกิดแก่เจ็บตายของเราตกไปเป็นทาสของวัตถุนิยม พยายามที่จะตักเตือนกันและกันให้สติ แก่กันและกัน ดึงเขาออกมาเสียจากความเป็นทาสของวัตถุนิยม แม้เขาจะโกรธจะตบตีเอาบ้างจะด่าเอาบ้างก็ทนเอา เพราะหวังดีแก่เขา ลากเขาออกมาเสียจากความเป็นทาสของวัตถุนิยม เขาหายบ้าแล้วเขาคงจะขอบใจ อาตมาจึงไม่กลัวเรื่องนี้ว่าใครมันจะ หาว่าบ้าไปทำสิ่งที่ไม่ควรจะทำ แล้วก็จะเป็นอันตรายแก่ตัวเอง เมื่อตัวเองชอบอย่างนี้ ก็อยากให้คนอื่นชอบอย่างนี้บ้าง วันนี้เวลานี้จึงเอาเรื่องนี้มาพูด พระพุทธบริษัทเรา มาปรึกษาหารือกัน ในการที่จะดึงพุทธบริษัทเราออกมาเสียจากอำนาจของวัตถุนิยม ถ้าเราไม่สามารถจะดึงคนทั้งโลกออกมาได้ เราก็ดึงแต่พวกพุทธบริษัทด้วยกันก่อน เพราะมันคงจะง่ายกว่ากันมาก เพราะพุทธบริษัทก็มีบทบัญญัติสำหรับประพฤติ เพื่อไม่ตกเป็นทาสของวัตถุนิยมอยู่แล้ว เมื่อคนทั้งโลกเขาไม่ ถือหลักอย่างนี้ไม่มีบทบัญญัติอย่างนี้เราดึงมาไม่ไหว ก็ปล่อยเขาก่อน แต่สำหรับคนไทยพุทธบริษัทเรามีปู่ย่าตายาย ที่ไม่เคยเป็นทาสของวัตถุนิยมนั้นมันก็ควรจะมี เชื้อสายอยู่ในสายเลือด เหลืออยู่บ้าง ที่จะไม่ตกเป็นทาสของวัตถุนิยมไปเสียทั้งหมด คงจะยับยั้งชั่งใจได้ควรจะถอยหลังออกมาได้ ควรจะต่อสู้ป้องกันได้ นี่แหละเป็น เรื่องที่ นำมาพูดกันในวันนี้สำหรับใครจะล้อใครก็ตามใจ ไม่หวงไม่สงวนลิขสิทธิ์ ใครจะเอาไปใช้ก็ได้ ช่วยกันล้อหากันและกัน ให้ออกมาเสียจากวัตถุนิยมจากอำนาจของวัตถุนิยม ด้วยการ สมาทานอุโบสถศีล คือไม่เอาส่วนเกิน ในการไม่เอาส่วนเกิน นี่ ก็จะมีผลดี สำหรับจะทำให้สังคมมันดีขึ้น เมื่อแต่ละคนไม่เอาส่วนเกินแล้วมันก็จะเหลือมากขึ้น ของมันก็จะไม่แพง เงินมันก็จะเหลือใช้ หยุดของเกินเสียสักสองสามอย่าง คนมีเงินเดือนน้อยมีรายได้น้อยก็จะมีเงินพอใช้ ถ้าบุหรี่เป็นส่วนเกินก็หยุดเสียเถิดถ้าเหล้าเป็นส่วนเกินก็หยุดเสียเถิด หยุดบุหรี่กับเหล้าสองอย่างนี้เงินเดือนก็จะเหลือขึ้นมาก คนเงินเดือนน้อยเหล่านั้นก็จะมีเงินพอใช้ เดี๋ยวนี้เขายิ่งรุดหน้าไปในทางส่วนเกิน ใช้ ของที่ดีที่แพงยิ่งยิ่งขึ้นไปเงินเดือนมันก็ไม่พอใช้ มันก็เดือดร้อนมีจิตวิปริต มันก็เป็นอันตรายแก่สังคม กระทั่งเป็นอันตรายแก่ตัวเองฆ่าตัวเองตายฆ่าลูกตาดำๆตาย ฆ่าเมียตายและฆ่าตัวเองตายเพราะความเดือดร้อนทางเศรษฐกิจในครอบครัว มีมูลมาจากเงินไม่พอใช้ เพราะว่าเขาเป็นทาสของวัตถุมากเกินไป เนี่ยมาถือว่าอุโบสถศีลของพระพุทธเจ้านั้นสามารถจะช่วยเศรษฐกิจของมนุษย์ได้ เพื่ออย่าไปบูชาส่วนเกิน ขอให้ไปตั้ง หน้าตั้งตาสอบสวนตนเอง เกี่ยวกับการบูชาส่วนเกิน คนสูบบุหรี่ก็เลิกเสียเถิดคนกินเหล้าก็เลิกเสียเถิด คนที่ชอบอะไรที่เป็นส่วนเกินก็ชอบเสียเถิด บางทีมันก็จะเนื่องขึ้นมาถึงน้ำชากาแฟน้ำแข็งอะไรต่างๆ ที่มันยังเกินอยู่ บางคนมันใช้มากเกินไป ก็เรียกว่าเป็นส่วนเกินได้ ของกินอร่อยซึ่งไม่จำเป็น แก่สุขภาพมันก็ควรจะตัดออกไปเสียได้การบำรุงร่างกายอย่างอื่นของเล่นหัวอย่างอื่น ก็ควรจะตัดออกไปเสียได้ ไม่มีส่วนเกินในทางจ่ายแล้วเงินมันก็จะเหลือ